ASEAN Connect วันนี้นะคะคุณผู้ชมเราจะมาพูดคุยเรื่องเกี่ยวกับเวียดนามค่ะมาคุยกันว่าภาคกลางของเวียดนามมีความสำคัญต่ออาเซียนอย่างไรกับอาจารย์อภิสารวานิชค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณทิวลิปครับท่านผู้ชม ASEAN connect ทุกท่านครับผมท่านผู้ชมครับถ้าเราดูแผนที่เวียดนามเนี่ยจะเป็นรูปตัว S ถูกไหมครับ อ่าด้านบนนี้ก็จะเป็นภาคเหนือของเขา นะครับภาคเหนือของเขาก็มีเมืองเศรษฐกิจก็คือกรุงฮานอย
ค่ะ
นะครับอ่าแล้วก็บริเวณ Red River Delta สามเหลี่ยมปากแม่น้ำแดง นะฮะ ภาคใต้ด้านล่างของของแผนที่ก็จะเป็นภาคใต้ศูนย์กลางเศรษฐกิจเนี่ยเราทราบอยู่แล้วว่าเป็นเมืองโฮจิมินห์ นะครับตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญสำคัญเราเรียกว่าสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขงถ้าเราพูดถึงเศรษฐกิจแล้วก็ เอฟ ดี ไอ ที่ไปลงทุนในเวียดนามเนี่ยภาคเหนือเนี่ยคิดเป็นทั้งเศรษฐกิจด้วยทั้ง เอฟ ดี ไอ ด้วยนะประมาณสัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอากลมๆอย่างนั้น
ค่ะ
อ่ะภาคใต้มากที่สุดครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะนั้นที่เหลืออีก สิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็อยู่ภาคกลาง รัฐบาลเวียดนามฉลาดครับเก่งด้วยก็บอกว่าถ้าใครอยากจะลงทุน นะครับทั้งเรื่องของการทำมาค้าขายเรื่องของอุตสาหกรรมเขตอุตสาหกรรมก็ภาคกลางน่าสนใจเพราะต้นทุนในการผลิตไม่ได้สูงเท่ากับภาค
อ
ภาคเหนือและก็ภาคืใต้
ม
อ่านะฮะงั้นเราก็มาไล่เรียงกันภาค กลางของเวียดนามว่าแล้วจะมีความสำคัญกับเศรษฐกิจในอาเซียนและโลกอย่างไรนะ
ค่ะ
รัฐบาลเวียดนามให้ภาคกลางของเวียดนามเป็น gateway to อาเซียนก็คือประตูสู่อาเซียนเราไล่เรียงกันจังหวัดก่อนจังหวัดในภาคกลางสำคัญสำคัญก็จะมีจังหวัดกวางนำนะซึ่งอาจจะค่อนๆมาทางใต้แล้วแต่ว่าก็เหลื่อมๆกันภาคกลางด้วย กวางนำเนี่ยหลายท่านที่ฟังผมอยู่ชมผมอยู่ก็อาจจะนึกไม่ออกว่า อยู่ตรงไหนยังไงนะฮะแต่ถ้าผมบอกว่ามีเมืองฮอยอันอยู่ในจังหวัดกวางนำอ่ามีละครชื่อว่าฮอยอันฉันรักเธอ
อ่า ค่ะ
อ่าขยับขึ้นไปก็จะเป็นเมืองดานังเมืองดานังก็เป็นเมืองเศรษฐกิจนะครับเป็นเมืองเศรษฐกิจเมืองท่องเที่ยวติดทะเลใครๆไปดานังก็อยากจะไปนั่งเรือตะกร้า
ค่ะ
นะครับผมขึ้นไปจังเลยดานังก็จะเป็นจังหวัดกวางตรีขึ้นไปอีกก็จะเป็นจังหวัดกวางบินขึ้นไปอีกก็จังหวัดฮาติงและจังหวัดแฮอานแฮอานก็อาจจะเหนือเหนือขึ้นไปหน่อยและติดติดเหนือเหนือแต่ว่าก็เหลื่อมเหลื่อมภาคกลางหน่อยเพราะนั้นเห็นว่าจังหวัด สี่ห้า จังหวัดเนี่ยเป็นจังหวัดสำคัญสำคัญทางด้านเศรษฐกิจภาคกลางของเวียดนามทั้งสิ้นนะฮะแล้วไปเกี่ยวข้องอาเซียนยังไงนะบนใน ดานังเนี่ยนะครับดานังเวียดนามก็จะ เส้นทางของดานังเวียดนามก็จะไปสปป.ลาวไปประเทศไทยและก็ไปพม่า
ค่ะ
เส้นทางนี้เขาเรียกเส้นทาง อาร์ เก้า
อันนี้คือเชื่อมกับจีนถูกไหมคะอาจารย์
อันนี้ยังไม่เชื่อมจีนฮะเริ่มตั้งแต่
ยังไม่เชื่อมเหรอคะ
เมียวดีเมียนมานะครับและก็ตากนะครับ
โอเค
แล้วก็มาพิษณุโลกแล้วก็มามุกดาหารแล้วก็มาแขวงสวรรณเขตแล้วก็ไปด่านลาวเวียดนามก็คือด่านแดนสวรรค์ลาว
อ่า ก็คือ
และก็ติดด่านลาวบาวของเวียดนามเวียดนามและก็ไปจบที่ ดานังเส้นทางนี้เป็นเส้นทางการขนส่งสินค้าของประเทศไทยไปประเทศจีนแต่ว่าเนื่องจากช่วงหลังๆเนี่ยมันมีเส้นทางที่ดีกว่า อาร์ เก้า คำว่าดีกว่าก็คือใกล้กว่า อาร์ เก้า เพราะฉะนั้นร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมค่ะ
สินค้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงใต้ ไปโฮจิมินห์ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ขึ้นภาคเหนือของเวียดนาม
ค่ะ
นี่เป็นเส้นทางแรกนะครับ อ่าต่อไปก็คือเส้นทางที่ระยะใกล้กว่าที่ผ่านภาคกลางของเวียดนามก็คือเส้น อาร์ สิบสอง เส้น อาร์ สิบสอง เนี่ยก็เริ่มจากจังหวัดของบ้านเราก็ภาคอีสานนะครับนครพนม ตรงนครพนมก็มีเขตเศรษฐกิจพิเศษ ติดกับเมืองท่าแขกเมืองท่าแขกก็อยู่ในแขวงคำม่วนคุณทิวิบครับนะก็เป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษเหมือนกันอันนี้ อาร์สิบสอง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ขับรถเลยเลยเลยไปหน่อยก็ไปด่าน ลาวก็เรียกว่าด่านนาพาว ติดกับด่านของเวียดนามก็คือด่านจารออยู่ในจังหวัดกวางบินเห็นไหมฮะเมื่อกี้จังหวัดกวางบินนะฮะอ่านี่ก็ใกล้กว่าสั้นกว่า
ค่ะ ค่ะ
อาร์ เก้า แล้ว เพราะฉะนั้นเส้นทางในการขนส่งสินค้าไทยโดยเฉพาะยิ่ง ผลไม้ก็จะไปแทนที่จะไป อาร์ เก้า ก็จะไป อาร์ สิบสอง เพราะใกล้ใกล้กว่า
อืม
อีกเส้นทางหนึ่งก็เป็นเส้นทาง อาร์ แปด นะครับ จังหวัดบึงกาฬของบ้านเราติดแขวงบริคำไซ ไปด่านนาพาวและก็ด่านกาแจว นะครับของเวียดนาม นะซึ่งอันนั้นก็ไปตรงกับจังหวัดอยู่ในจังหวัดฮาติง
ค่ะ
อ่าก็ทั้ง อาร์ สิบสอง อาร์ แปด ก็จะใกล้กว่า อาร์ เก้า เห็นไหมฮะมันเป็นประตูสู่อาเซียนที่เชื่อมโยงกับหลายประเทศในภาคกลางของเวียดนาม ซึ่งจังหวัดฮาติงจะกลายเป็นจังหวัดนะที่สำคัญเพราะรัฐบาลลาวกับรัฐบาลเวียดนามกำลังดำเนินการสร้างรถไฟเชื่อมต่อจากกรุงเวียงจันทน์
คือค่ะ อืม
เข้าไปท่าเรือบุงอ่าง
ค่ะ
ระยะทางไม่เกินห้าร้อยโล
ค่ะ
เส้นทางนี้ก็จะกลายเป็นเส้นทางเศรษฐกิจใช่ไหมฮะไปอยู่ที่ภาคกลางของเวียดนามครับคุณทิวลิปครับ
ค่ะเท่าที่ฟังแล้วเนี่ยจะไปทางมุมไหนเนี่ยมันก็จะต้องไปเฉียดไปผ่านเวียดนามหมดเลยนะคะอาจารย์
เวียดนามกลางด้วยครับคุณทิวลิปครับอ่าเป็นเส้นทางเศรษฐกิจจากเวียดนามกลางและขึ้นไปประเทศจีนสินค้า
ใช่ค่ะ เอาละค่ะ
ที่ไปจากประเทศจีนผ่านตรงกลางของเวียดนามทั้งสิ้น
อื
ทั้งไปภาคเหนือเวียดนามทั้งไปประเทศจีนต้องผ่านภาคกลางเวียดนามเพราะนั้นภาคกลางเวียดนามก็คือประตูสู่อาเซียนชัดเจน
ม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีเส้นทางการขนส่งถนนหนทางที่ดีกว่าเส้นทางของภาคเหนือและก็ภาคใต้นะครับ
ค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาคุยกันต่อเรื่องเวียดนามในการเป็นประตูสู่อาเซียนดีกว่าค่ะอาจารย์
ด้วยความยินดีครับสวัสดีครับคุณดิลิปครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อ่าค่ะเมื่อกี้นะคะเรียกว่าเรียกน้ำย่อยแล้วกันนะคะมีสองเส้นทาง อาร์ แปด อาร์ เก้า เออสามนะคะแล้วก็ อาร์ สิบสอง นะคะให้คุณผู้ชมได้เห็นภาพว่าจะทำอะไรในอาเซียนเนี่ยมันจะต้องมาเกี่ยวข้องกับเวียดนามเสมอนะคะและเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราจะมาต่อกันค่ะเรื่องความสำคัญของเวียดนามกับเศรษฐกิจอาเซียนค่ะและนั่นก็คือทั้งหมดใน ASEAN Connect วันนี้ค่ะ